สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์กับ แปดสิบ รายชื่อเล่นลูกสาว กอไก่ถึงฮอนกฮูก หนึ่งและสองพยางค์ใช้ได้ทั้งแฝดและธรรมดาค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรายชื่อใหม่ๆกันอีกนะคะ เชิญชมค่ะ มณี มุกดา เอวา เอวี่ พลอย ไพลิน พิมพ์ พิน วิวา วิหวา พกา พกาย บุปผา บุษบา ระวี รตี อลิส ไอลิน เคลี่ เคลล่า เดมี่ เดเลีย ดีออ ดีน่า เฟดี้ เฟย่า จีน่า เจมี่ ไอดา ไอรีน ทีรา ทีริน ทารา ทาริน เทวี เทพิน ปิยา ปิเย่ อิง อิน แบม บอม เชอรี่ เชอรีน เตย ตอง นุ่มนิ่ม นุ่มนวล ปิน ปริม มีมน มั่นใจ ยอแสง ยองใหญ่ ยอดสร้อย ยอดรัก ลดา ลินดา ละออ ละพัด วลัย วริน สจี สสิ สอยดาว สาวเดือน แพม เพตรา เรน่า เรยา วีนัส วิกกี้ สกาว สกาย เฮเลน เฮนนา ฮานะ ฮานิ ค่ะ พบกันใหม่ทางช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์ และกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นแรงใจกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ